สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่ครับนอกลู่ข่าวแรกไปที่จังหวัดเลย นี่เป็นงานมหกรรมการศึกษาเพื่ออาชีพครับ สอนเด็กนักเรียนครับ ให้เรียนให้รักวิชาที่ชอบครับ มีทั้งทำขนมทำของคาวของหวาน ทำสารพัดครับ จบชั้นไหนก็มีอาชีพทำ เนื่องจากเด็กมีชั้นประถมด้วยครับก็มีการเล่นให้เด็กได้สนุกสนานกัน
การเรียนรู้สู่อาชีพ
งานนี้เชิญคุณรองปันสังกาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1ครับเป็นประธานในพิธี
เนื่องจาก การ มีอาชีพก่อน เพราะอาชีพเป็นการสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงชีพตนเองและครอบครัว
ตามคิวครับ พอท่านผู้อำนวยการกล่าวเปิดเสร็จปั๊บ
สนับสนุนให้งานครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วย
จะยิงพลุกระดาษ พลุกระดาษก็เป็นแบบนี้ครับ แต่ที่นี่ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ
เป็นพระมหาโพธิ
ให้เด็กใช้ภูมิปัญญาที่ร่ำเรียนมา
อย่างหาที่สุดมิได้การสาขนมสาลีเขต
จัดพลุกระดาษเอง เด็กก็เตรียมมาแล้วครับ
พื้นที่ศึกษาธิการจังหวัดเลย
เนี่ยครับ
คณะบริหารการศึกษา
คุ้นเคยกับจรวดขวดน้ำใช้สูตรเดียวกันหลักการเดียวกันครับอัดลมไว้ แล้วก็จับใจความครับ
ส่งผลถึงความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติ
พอประธานใกล้พูดจบก็เตรียมครับ
และสิ่งสำคัญคืออาชีพมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ
แต่ปรากฏว่าเตรียมไว้นานแล้ว ความดันลมหรือแรงดันลมนั้นต่ำลงมาครับ
จากกิจกรรมในส่วนต่างๆอันการอาชีพสร้างสรรค์
ปล่อยเมื่อไหร่ก็แป๊กเมื่อนั้นนะครับ
ซึ่งในอนาคตคงจะมี
คุณครูที่คุมอยู่บอกว่ารีบหน่อยรีบหน่อยใกล้จะจบแล้ว
พ่อแก่น้อยเกิดขึ้นมากมายในจังหวัดเลย
เด็กต้องใช้สูบลมเหมือนสูบจักรยานครับ
สุดท้ายนี้ขอชื่นชมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
อัดเข้าไป แรงลมดันขึ้นมาแล้วครับเอาละครับพอกล่าวจบแล้วเปิดปั๊บ
กลุ่มคุณภาพการศึกษาโรงเรียน
พลุกระดาษก็ยิงได้อย่างใจต้องการ
สุดท้ายนี้ขอชื่นชมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กลุ่มคุณภาพการศึกษา
ไปที่จังหวัด